ภารกิจพิชิตบักฮุงเฮิมค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โกบักฮุง อยู่ท้องฟ้า ต่อยลงมาตกลงไปฟังพูนบาทนี่
เอาหมูเงื้อม
<laughs>
มาเตยลงมาเป็นตัวโคโลกมาพี่ ไม่ไงมีแต่น้ำบาดดิ เอาคือบ่ห้องวะ เอา
ได้บ่เห็นบ่
อะไรลุง
ใช้ยกดูล่ะ เฮิมบ่ฮะ
เพิ่มแล้ว
คิดว่าบ่
คิดว่า
โอ้ย
อันอื่นมันอยากเลี้ยงกัน
จากที่ได้บอกฮุงแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ ภารกิจพิชิตอหย่างวะทุ่นบ่ เออหาผัก และนี่ก็คือสวนของตานะคะสวนของปูค่ะพี่น้อง ตัดเป็นอยู่ติ
ใช่แล้ว
เอาจากสองงากับพ่อดอกฮาวา
มันก็บ่ได้มีอย่าง
เอาบ่
ตัดออกว่ะ
ตัดออก เออ อันนี้คือหัวเฮือนค่ะ นี่ อุ้ยสะอ่อนกูบะฮุงพุ่นนะ อยู่ปลายเราอรดเดี๋ยวเราจะไปตำบักหุงกันค่ะพี่น้องตำบักหุงเฮิมใส่ปลาแดกตอนแซ่บๆค่ะ ไปกันเลย ชูรส ใส่ค่ะ ใส่ประกอบ อืม อืม อุ้ยบักกันเพื่อเห็นหน่วยหน่อยๆเนาะ มันนี้ใส่บักเขือเทศใหญ่ค่ะ โอ้ น้ำปลานิดหน่อย ทีเด็ด หาตอนงามๆก่อน อืม กดอ่ะ เออว่า จะบอกเข้มหมดเนาะ อืม นวดบัด อืม รีบก่อน
ถึงนะเธอ
ลามาลูกเข้า
อืมรส
คนน้อยต้องแข้งว่าแต่จะของแข้งไปมาวัน
รสแห้ง เลิศเลย อืม
ไปบอกความกันเนาะเอาความกัน
อ๋อเครียดนี่เครียด
อื
เจ้าเจ้า
ม
น้อยกันกันเนาะ
เจ้าต้องรอเกิดว่า
กับป้าข้างก็
ต้องรอเกิดว่านะจะเกิดว่าไหน
อืมหาตอนปลาแดกให้เบิ่ง คุณน่ะ
ตายแล้ว พ่อแม่ กินอย่างเคยกินมากแต่ได้ไปที่เก้าหรือหกปี
อืม กิน
เป็นตะหน่อยพดผู้ใดก็มองผ่านว่าคนอาจจะเป็นใส่เลื่อนนะ
อืม ไข่ดาวโอ้
แต่ว่าเศร้าก็ปีสามสิบปีเหรอโอเค
ไข่เจียวหอมๆเบิ่ง
มันน้อยพอ
กินตำบักหุ่งมื้อนี้ขออนุญาตจก มีอันนี้พร้อมเด้พี่น้อง อู้
ป้องป้องป้อง
เผ็ดเผ็ดอันต้มมันในต้มมาม่า ของไอ้แจงมันหมดแล้วของสุดท้าย อันสุดท้ายเรียก ดูตัวไปตักให้
ลองให้เขาลองตัว
อืม มาละมันจังอยู่ เอาไปแล้วแต่แล้ว เมียบักน้อยนะบอกบักลายนะ เมียเมียบักน้อยนะ
เออ เออ ลอยทำข้าวอยู่
อืม
เนาะไปไล่ตัวตัวว่า
มันได้แท้ผัวไม่มันเป็นสร้างครับ มันยัง
<laughs> ที่ตีเขาหัวใจ เรียบร้อยมึงเข้า